รถยุโรปที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้แล้วณปัจจุบันกันนะครับ เราอยู่กับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG Sport นะครับผม พวงมาลัยเนี่ยเบามากขับง่ายครับผมมากผู้หญิงก็ขับได้สบาย เพราะว่าพวงมาลัยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสปอร์ตอะไรจ๋าอะไรขนาดนั้นพี่แบบหักปุ๊บปุ้งเลยไปตามพวงมาลัยขนาดนั้นนะครับเขายังมีระยะ hands-free ให้เราด้วย เป็นรถยุโรปที่ขับง่ายมากครับผมชอบนะเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันมาก เบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะ Memory Seat นะครับผมมีสามารถจดจำได้ถึง สาม บุคลิก ถ้าที่บ้านนะ มีพ่อแม่ลูกนะ จบเลยครับเนี่ยลูกที่ลูกอันที่ หนึ่ง พ่ออันที่ สอง แม่อันที่สามเนี่ยครับการตอบสนองของคันเร่งนะครับผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยแบบว่าเสียงแบบเออเครื่องยนต์ทำงานหนักแบบเออเหมือนแบบโอ้โหฝืนมากอะไรอย่างนั้น คือมันกดปุ๊บมันเงียบมากแล้วมันก็พุ่งไปเลยครับแต่จะรอรอบนิดนึงนะครับสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าครับศูนย์ หนึ่งร้อยเนี่ย หกจุดเจ็ด วิเท่านั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าแรงนะ ปี สองพันสิบสี่ ณตอนนี้ราคาก็เอื้อมถึงกันได้ แถมผ่อนก็ไม่ได้สูงมากกับสมรรถนะที่ให้ขนาดนี้ พร้อมกับฟังก์ชันที่มีขนาดนี้ผมบอกผมบอกเลยว่าซื้อตอนเนี้ยคุ้มมากเลยครับเรามาดูภายในกันนะครับผมภายในจะมีที่ระหว่างขับจะมีที่วางแขนตรงนี้นะครับ ซึ่งที่วางแขนตรงนี้สามารถเปิดได้จากการสอดมือไปอย่างนี้นะครับผมนี่จะเป็นช่องที่ลึกอยู่พอสมควรนะครับผมให้เก็บของได้ อันนี้ก็สามารถวางขวดน้ำได้ วางแก้วน้ำได้นะครับผมสองแก้วติดกันเลยนี่เปิดออกมาเป็นอย่างนี้เป็นแบบ soft close ด้วยนะครับผมกดปุ๊บแล้วก็เด้งแบบนี้ อันเนี้ยผมบอกเลยคุ้มมากใส่ได้ยันแก้วเยติเลยนะครับผมตรงนี้จะมี power outlet ตรงนี้ นี่ครับถอดอย่างนี้เลย และนี้ก็เก็บเหรียญเก็บอะไรได้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิที่ปรับแรงลมนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปรับต่างๆนะครับผม แล้วตรงนี้ไฟพาหมากอยู่นี่นะครับ ไฟพาหมากนี่โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆนะครับผมมีทั้งแบบใส่ใส่ซีดีด้วยนะครับเนี่ยมีใส่ซีดีตรงนี้กดเบอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวช่วยเลือกนะครับเมนูต่างๆบนหน้าจอนี้นะครับผมจอภาพดิจิตอลโชว์ผลนะครับผมระหว่างเลขไมล์นะครับแล้วก็เลขเลขทริปนะครับเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอบครับผมนี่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 รุ่นนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับผมและที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ paddle shift นะครับผม
อ่านิ้วชี้ให้ดูหน่อย
สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงนี้เลยตอนขับขี่นะครับเพื่อความสนุกและเร้าใจมากขึ้นครับผมนี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมนี่รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนู้นเลือกเมนูอะไรได้ต่างๆครับแต่ก็อยู่ตรงนี้ตรงโลโก้เลยเวลาเราจะสตาร์ทเราก็เสียบกุญแจไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็สตาร์ทได้เลยส่วนตรงนี้จะเป็นไฟนะครับเราจะเลือกได้ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของได้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับพร้อมกับ power outlet ตรงนี้นะครับผมเวลานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่สบายมากอ่ะผมจะสาธิตได้ดูเวลานั่งข้างหลังนะครับเมื่อยๆแล้วก็นี่เลยสบายมากครับนั่งข้างหลังวางเท้าแขนตรงนี้แล้วตรงนี้นี่ นี่ผมชอบมากแจ๋วมาก วางแก้วน้ำได้สองคนเลย นี่ ก็วางแก้วไปเลย ง่ายๆครับ แต่ว่าเราไม่มีแก้ว ผมก็แค่สาธิตให้เฉยๆนะครับ นี่วางไปได้ไปเลย แจ่มมาก ฟังก์ชันนี้ ใช้งานได้จริง ผมชอบมาก เออระบบเปิดเป็นแบบ hands-free นะครับ เอ้ยปุ๊บ โอเคโอ้ว่างมากนะ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยว่ามันกว้างมาก โอ้ ผมเข้าได้ทั้งตัว ใครรับทรงเสี่ยตีกอล์ฟชอบมาก ใส่ถุงกอล์ฟได้สองสามใบเลยเนี่ย เจ๋ว ล้อแม็กนะครับ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะครับผม เป็นล้อโลโก้ Mercedes-Benz อย่างนี้เลย พร้อมกับดิสเบรก AMG นะครับ สี่ดิสเบรกสี่ล้อเลย หน้าหลังครับ ครบทุกล้อ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG Sport นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าใครสนใจรถมือสองคุณภาพดี สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์บริการรถมือสองเฮงเฮงเต็นท์รถจังหวัดระยองครับผม